สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงเบิดสุขุสุคน สบายดีอีกรอบบ่ายๆ ไถสองคันเลยพี่น้อง ไถไห่ใหญ่ คนละคันกับบ่าวแสง หอบเลยพี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้ง ไห่ใหญ่สุดลูกหูลูกตาเลยไห่นี่ มาเบิ่งพี่น้อง เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย อ๋อเนาะบ่าวแสงมานำหลัง บ่าวแพงเดินก่อน ยายอ้วนก็เก็บผักอยู่สวนของพี่น้องยังบ่แล้วอีก อ๋อต ไห่นี่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิสุด สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อสบายดีทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ เป็นอะไร คุ้มแขนเดียวนะพี่น้องคุ้มแขนเดียวก็ได้ นี่ แบบนี้ไปเลยพี่น้อง คุ้มแขนเดียวกับสีเมื่อยหน่อยหน่อยหนึ่ง บ่าวแสง ไอ้คนละคัน เสือสิแล้วพี่น้องมันให้ใหญ่ จนหอบเลย อันนี้ติดลมพี่น้อง ดินกำลังเป็นขี้ตมเลย ติดลม เป็นกำลังใจให้บ่าวแพงหน่อยเด้อบัดทุกคน ติดลม บ่าวแสงกำลังตามขึ้นมา มุดซ้ายเลยพี่น้องเลย เมื่อยเมื่อยเมื่อย บ่องแข็งก็แข็งได้พี่น้องบ่องอ่อนก็อ่อน กดลงบ่ไหวแล้วพี่น้อง หมองแข็งกับแข็ง โอ้บ่าวแสง แข็งกับแข็งบ่อ่อนก็อ่อน นี่ยายอ้วนเก็บผักมา ใส่ถุงเรียบร้อยพี่น้องเตรียมสิไปตลาด ผักมีผักบุ้งผักบัวผักเสริมพี่น้อง ไก่ โอ้ยมาแซงไทยพี่น้อง มาแพงเนาะกินน้ำ ออกไปเลย ลมออกของอื้อๆ มันหายใหญ่เกิน ไถเป็นงานเดียวไปเลยพี่น้องหายใหญ่ สุดลูกหูลูกตาอะไรพี่น้องลงผู้ขึ้นมาพี่ เฮ้ย พี่ มันหายใหญ่นะพี่น้อง โอ้ กลัวสิแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อนฝนก็บ่รินลงมาแน่ พอได้สุ่ม พอได้บ่ฮ้อนแห้ง หน้ามันให้ใหญ่ บ่าวแสงขึ้นมา เดี๋ยวบ่าวแพงตามก้นไปบัดพี่น้อง โอ้พี่น้องบ่าวแพงขึ้นมาพักผ่อน เมื่อยยายอ้วน
เตรียมผักเนาะ
กำลังสิไป เตรียมผัก จัดใส่ถุง ฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อน ผัก อีตู
มันห้าบาท
ก็โอ้ยมันละห้าบาทพอซื้ออยู่บ่พี่น้อง กำละห้าบาท
นี่สิเป็นผักเสริม
อากาศ ฮ้อนโพดฮ้อนโพ อากาศไทยให้ใหญ่แล้วพี่น้อง ให้ใหญ่กับลูกมัน มาพักผ่อนพี่น้อง ให้ใหญ่แล้วกับให้นี่ เศร้า เมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ย อากาศร้อนเหลือจักไห้แม่บัดนี้ พักผ่อนกันพี่น้อง เมื่อยแห้ง โอ้ บ่แสงนอนกุดจูดอยู่ พักผ่อนสักคราวหนึ่งก่อน มันสิลง อากาศร้อนโพดร้อนโพ กากำลังเขียวอ้าว ฝนตกมาบัดพอดีดำเลยพี่น้องบ่าวแพง มา เดี๋ยวอ้วนเอาไปขายเก่าโต ไก่ขี้ดื้อ โอ้ ขนาดนี้พี่น้อง ไทยไปไทยมาพี่น้องฝนมาตกเลยพอดี โอ้ ผ้าห้องเลยพี่น้องพำเพิ่มพำเพิ่มพำ นี่บ่แพงบ่ฮ้อนปานใดพี่น้อง พักผ่อนก่อนเนาะบ่ไหว เมื่อย หอบไปพี่น้องขนาดฝนตกเด้นี่ยังหอบ ฝนบ่ตกนี่จักสิส่ำใดและหอบนี่ ลงฝนลงเม็ด โอ้ปลาคอใหญ่บ่บุขึ้นมาบ่เนาะ ปลาคอใหญ่ในหนองบ่แพงพี่น้อง โอ้ เมื่อยสับงาบเลยพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องบ่าวแสงก็อยู่ บ่ฮอดบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแพงต่อไปเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เมื่อยหลาย <laughs> สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องบาดนี้ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ